มีหลายคนนะครับที่บอกว่า เอ๊ะ มีเทคนิคอะไรที่ง่ายๆไหม ที่จะฝึกสำเนียง British นะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้เลย หรือว่าจะพูดภาษาอังกฤษสำเนียง British ถาวรนะฮะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับลูกเล่นง่ายๆว่า เออ ฉันพูดประโยคประโยคแค่ไม่กี่ประโยคเนี่ยแล้วสามารถเป็นสำเนียงอังกฤษได้นะครับ ก็มีเทคนิค หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเทคนิคอันนึงที่เราเรียกว่าอาจจะออกเสียงตัว ตัวตัวแอะก็ได้นะครับ ตัว A เช่นตัวแอะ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 คือในภาษาอังกฤษเนี่ยโดยเฉพาะ British นะฮะโดยเฉพาะสำเนียงทางใต้ ซึ่งถือว่าเป็นสำเนียงมาตรฐานนะครับ เช่น ในทางลอนดอนนะฮะหรือว่าออกซฟอร์ดนะครับ อย่างเช่น คือคนคนลอนดอนเนี่ยครับเขาจะพูดอะไรที่มันเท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 นะครับ เช่นบอกว่า ฉันกำลังนั่ง ดื่มชาที่สถานีในวันเสาร์นะฮะมันจะมีแอะแอะแอะเยอะ I had a cup of tea at the station on Saturday. I had a cup of tea at the station on Saturday. เห็นไหมครับมันจะเป็นเทเทเท I had a cup of tea at the station on Saturday. I had a cup of tea at the station on Saturday. I had a cup of tea at the station on Saturday. แล้วก็มีเรื่องหนึ่งครับที่คนไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแล้วทำให้ติดฮะก็คือคำว่า to ฮะ T O to นะครับ เช่น um, to do นะการทำนะครับ หรือว่า to eat การทานนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นโดยเฉพาะถ้าเกิดไอ้คำว่า to เนี่ยนะครับ to อ่ามันมีมากกว่าหนึ่งคำในหนึ่งประโยคอย่างเงี้ย คนไทยจะพูดได้ยากมากครับ เช่นบอกว่าฉันอยากจะ ไปที่โรงหนังในวันเสาร์นี้นะครับ จะเป็นว่าไงครับนะก็จะเป็น I would like to go to the cinema on this Saturday ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะพูดให้มันเร็วเนี่ย I would like to go to the เพราะฉะนั้นคนไทยจะติดนะไอ้ตรงปากเนี่ยมันจะเป็นจุดๆ to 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 go to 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 อันเนี้ยนะเพราะว่าคนไทยจะใช้ตัวกรามจะใช้ตัวปากแค่เนี้ยนะฮะแล้ว to go to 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 มันจะติดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเลยนะฮะในสำเนียง British เนี่ยเขาจะไม่พูด to go to go to นะฮะเขาจะเป็น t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  นะครับ อย่างคำว่า I would นะฮะ ถ้าเขาไม่เน้นย้ำจริงๆว่า I would like I would like เขาก็จะย่อไอตัว I would นะครับ เป็น I apostrophe แล้วก็ d ครับ I apostrophe d เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแทนที่จะเป็น I would ก็จะเป็น I apostrophe d ซึ่งออกเสียงว่า I'd I'd like ใช่ไหมแทนที่จะเป็น I would like I'd like นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น I'd like to go to The cinema on this Saturday. I'd like แทนที่เราจะพูดว่า to go to คำว่า to เนี่ยครับมันจะเป็นแค่ t t t แต่ไม่ต้องถึงขนาด t นะฮะ เดี๋ยวโควิดไปติดคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นแทนที่จะเป็น to go to ก็จะเป็น to go to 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 go to I'd like ทีนี้บวกกับ to go to นะครับ I'd like to go to I'd like to go to คำว่าโรงหนังนะฮะ โรงภาพยนตร์ cinema นะครับ ในใน British เราเรียกโรงหนังว่า cinema นะฮะ ไม่ได้เหมือนอเมริกันที่เรียก theater นะฮะ โรงละครก็ theater โรงหนังก็ theater นะครับ แต่ในในอังกฤษนะครับ โรงภาพยนตร์จะเป็น cinema โรงละครเวทีถึงจะเป็น theater นะครับ ดังนั้น I'd like to go to เห็นไหมครับ I'd like to go to เธอเธอเธอมันไม่ใช่ to I'd like to go to I'd like to go to the cinema on this Saturday. I'd like to go to the cinema on this Saturday นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเธอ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 อันนี้ก็จะออกให้มันเป็นสำเนียง British มากขึ้น แล้วก็ถึงแม้จะไม่เป็นสำเนียง British แต่ว่ามันเป็นการพูดที่เออ มันสบายปากมากขึ้นนะฮะ คือเสียงมันออกมาจากปากได้ได้สบายขึ้น เสียงต่อมานะครับที่เราดัดได้นะฮะ ก็อย่างเช่นคำว่าเนี่ยฮะ I K E นะคำที่สะกดคืออย่างเช่นคำว่าชอบใช่ไหมครับ L I K E like มันจะไม่เป็น like like I like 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 แต่จะเป็น like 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 I like ผมชี้เห็นไหมฮะ spike spiky hair นะ spike like spike surprise drive เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น I V E R I V E มันจะเป็น drive like มันจะเป็น like drive spike I like to keep spiky hair when I'm driving a car <laughs> นะ I like to keep my I like to keep spiky hair because it's very easy to set in the morning. You know, when I wake up in the morning, um, it's very easy. I just put on some wax, you know, and then I just, you know, touch and set my my hairdo, and then I use a blow dry to blow dry my hair a little bit, and then, you know, it only takes about, usually it takes about um, five to six minutes, and then I finish, and I look good with my hairdo here. เทคนิคต่อมานะครับ ตัว th เนี่ยฮะที่คนไทยพูดกันยากๆครับ ตัว th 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 นะฮะ th นะครับ th ซึ่งในในอังกฤษเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ th จะเป็น thinking พวกคำเช่น เช่นกำลังคิดอยู่ I'm I'm thinking เขาจะไม่เป็น I'm thinking แต่จะเป็น kin เหมือนกับ T H I N K I N instead of T H I N K I N G. Yeah, you actually spell T H I N K I N G, but the way British pronounce it's like T H I N K I N. Thinking, it's like thinking. I'm thinking about getting something for you. I'm thinking, I'm thinking about getting something for you. Oh, I need to get something. Thinking. I'm thinking about going to the cinema this Saturday. Would you like to come with me? I like to go there. I wouldn't like to go there alone. I like to go somewhere uh, I can enjoy with my friends. Are you thinking the same thing? นะครับ ก็จะเป็นแทนที่ก็จะบอกว่า thinking something จะเป็น something. I'm thinking about something. ลองไปฝึกดูนะครับ อาจจะเป็นฝึกเป็นเล่นๆ บอกว่า เอ้ย ฉันก็พูดสำเนียงอังกฤษแบบคนบริเตนหรือเรียกว่า British accent ได้นะครับ ก็ลองไปดูฮะ ลองฝึกดูนะครับ แล้วลองพูดออกมา um, um, I'm going to the cinema. I like to go to the cinema this Saturday. Would you like to come with me? Or what are you thinking? Oh, you like to go shopping? Yeah, I'm thinking about getting something as well. We better go together.